Forward it goes. There's a through ball. Cristiano Ronaldo!
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then. A couple of his teammates were...
Real chance! He has...
Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry. Tails most
He's gone for it! It's there!
an equaliser.
Now it's Forlan. He's picked him out. It's Cristiano Ronaldo!
โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว CRISTIANO RONALDO นะครับร่างฟีเจอร์ร่างแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม มากับตำแหน่ง CF สไตล์การเล่นเป็น Goal Poacher นะครับผม ตัน 100 เลยนะครับผมร่างแรกฟีเจอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม SS 95 นะครับ AMF ก็ 95 เหมือนกันนะครับผม ปีกซ้าย 93 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูค่าพลังนะครับผม ส่วนสูง 187 นะครับ อายุ 35 ปีนะครับผม ทำเกมรุก 99 ครับ ball control นะครับ 94 dribbling 95 tight possession 92 นะครับ ส่งสั้น ส่งยาวก็ 87 นะครับ finishing จบสกอร์ก็ 95 นะครับผม heading ครับ ลูกโหม่งครับ 99 เต็ม max ครับผม ลูกฟรีคิกก็ 85 ครับ ยิงลูก curve ลูก side โค้งนะครับผม 88 นะครับผม speed 91 speed ต้นที่ 89 นะครับ ถ้าเล่นจริงนะครับ speed ต้นนี้หาช่องคือดีมากครับ นี่ครับ Kicking Power อยู่ที่ 95 นะครับ จัมกระโดดนะครับ อยู่ที่ 99 เต็ม max ครับผม แข็งแกร่งก็อยู่ที่ 91 นะครับผม balance ก็ 89 นะครับผม stamina อยู่ที่ 92 นะครับผม เท้าหลักคือเท้าขวานะครับผม เท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผม อยู่ที่ 3 นะครับผม ฟอร์มการเล่นอยู่ที่ 7 นะครับ skill เต็ม max นะครับ crossover turn skill โหม่งนะครับ long range shooting นะครับผม skill ยิงท่ายากนะครับผม นี่ครับ fighting spirit นะครับผม นี่ครับสำคัญมาอยู่ตรงนี้ครับ ไม่มีปีกไม่มีอะไรครับผม กองหน้าจ๋าๆเลยนะครับผม กองหน้าตัวจบสกอร์เลยนะครับผม นี่ครับ goal poacher นะครับ ครั้งแรกครับผม ร่างยูเว่ร่างมาดริดก็เป็นตำแหน่งปีกนะครับ นี่ครับผม ผมก็จะใช้เป็นไอคอนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับผม ก็มีฟีเจอร์ มีแม็กควายแล้วก็วารานนะครับผม base player นะครับมี DKR นะครับผม นี่ครับ สำรองก็มีประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ มาครับผม เราลองมาเล่นดูครับ บอกเลยว่าโหดมากๆครับผม หาช่องดีครับผม วิ่งเร็วนะครับผม speed อาจจะไม่มากนะครับ แต่วิ่งเร็วครับผม จบสกอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับผม แรงครับผม นั้นไปกันเลยครับผม ไป โอเคครับมาที่หน้าจับคู่ครับผมเจอแรง 1,166 นะครับก็พอได้อยู่นะ ตึงๆครับผม โดไม่หัวเขียวเข้มครับหัวเขียวอ่อนครับผมโอเคใช้ได้ทุกคน มา ฝั่งนู้นก็มีโดเหมือนกันครับยืนคู่โฮซิมเฮงครับผม ฟีเจอร์ตัวใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับผม
For you.
ฟีเจอร์ ใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับผม
A warm hello in every sense of the word. The sun is out and football has
มาครับ ผม โรม่าครับ ฝั่งนู้นครับ
a special place on this most idyllic of days.
ผมแมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดครับผม มาโด
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long.
ตันร้อยมาที่โอซิมเฮง ไอหัวโล้น คือใครวะ ไอหัวโล้นมาตัดมาที่โอซิมเฮง
Shot a goal!
โอ้โห ยังไม่ถึง3
It's in!
นาทีเลย ครับผม
And that's got him off to a flyer!
โดน นำมาแล้วครับผม
Rarely outwitted one-on-one.
แหลง 1,100ทำไมมันเก่งจังเลยวะ
Once more, he gets the better of the keeper quickly.
เฮ้ยโดอยู่ ไหน มา
And it's Cristiano Ronaldo.
นี่โดอยู่นี่ ตัดมาที่ฟอร์ลันยิง
Now it's Forlan. It's Forlan!
โอ้โหเขายิงแรง นะฟอร์ลันเนี่ย
Oh, that was no routine save.
Oh, that's a sparkling save.
ยิงไม่ถนัด เท่าไหร่ครับผมมาครับ
Absolutely sparkling.
แบ็คแฮมจะ
His reflexes were ultra sharp.
เปิดมุม เข้าขึ้นไป มาโดโดพอดีเลยว่ะ
Great leap!
โนโอ้โหไม่ได้ครับผม
And with the goal at his...
มาครับ จังหวะนี้ไลเอนส์กิกมาที่โด
Forward it goes.
พักแล้วก็แทงให้ฟอร์ลันแทงคืนให้ คริสเตียโนโรนัลโดหักออกขวายิงเฮ้ยเข้าครับผม
The through ball. Cristiano Ronaldo!
สวยงามครับ ผม
Sticks it away!
หาช่องดีมากครับผม
They have come roaring back!
ส่งปุ๊บ วิ่งปุ๊บเลยครับผม
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
ส่งเขาจะวิ่งหาช่องเลยครับผม
Quick and decisive and ruthless.
นี่ครับโดครับร่างใหม่ครับผม
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
มาเอาอีกแล้ว จังหวะนี้ครับฟ อร์ลันก็ตัดสิครับโลมันเตรียม วิ่งอยู่แล้วครับผม
A couple of his teammates were...
หักออกขวายืนยิงเลยครับผมโอ้โห
Real chance! He has done it!
2-1ครับ ลูก ที่ 2มาแล้วครับผมคริสเตียโนโรนัลโดครับ
And the game is well and truly turned on its head.
ผม ยืนยิงเลยครับผมลูกนี้ หักออกขวาแล้วยิงเลยครับผม
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
หาช่องดี มากครับผม แทงเป็น หลุดครับผม
Now that's what I call finishing, right in the corner.
มาครับ
He knew time weighing things up.
มาจังหวะนี้เอาอีกแล้วไอโดฝั่งนู้นก็โหดโดฝั่งนู้นก็โหด
That's a cracking goal.
So we have a breakthrough.
ยังไงคุกคิกคุก คิกมา
Now how will things develop from here?
วาลันมาที่กิ๊ก
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the number one contender, and he's done it again.
โยน แย่งได้ ครับผม ยัง ไงแม็กควาย ไอ โดโอ้โห
Goes for goal! He scores! They have hauled themselves right back into it.
2-2ครับ ผม นี่แหลง 1,000 ทำไมมันโหดจังวะ
That
มากิ๊ก
quite a thriller this one's become.
มาที่ ฮอสโค
Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry.
แรช ฟอร์ ดยังไงฟอร์ลันเอ้ยโด
Tails most definitely.
ยิงยิงยิงโอ้
He's gone for it!
โห
It's there!
3-2ครับหาช่องดีมากครับถ้าเป็นตัวอื่นมันจะวิ่งออกริม เส้นแล้วครับผมอันนี้มันวิ่งหา
I give him such an open invitation, he was always going to shoot.
กรอบเขตโทษครับ ผม
Cristiano Ronaldo is the Obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom.
โหดจริงๆครับผม โรนัลโดครับ
What we've been waiting for.
3 ลูกไปแล้วครับ แฮตทริกไป
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
แล้วครับผม มา
That's what he's paid to do.
มอส โกมาที่แบ็คแฮม โอเคครับหมดเวลาครึ่งแรกครับ 3-2 ครับหืดจัดครับเกมนี้ครับผม
Referee brings the first half to a close.
It's
ทำไมแรง 1,000 มันตึง
that the next one
จังเลยวะ
will be pretty crucial.
มาครับโดกดแฮตท
So it's going to be interesting here,
ริกไปแล้วครับผม มา
Well, time to catch your breath after a manic first half.
โดอยู่ไหน กิ๊กครับผม
Goals, goals and more goals, but only one between them.
มาที่ฮอสโค มาที่แรฟฟอร์ดโดขอยิงเท้าซ้าย
It's Cristiano Ronaldo!
ยิงหนักเหมือนกันครับผม
Wonderful goalkeeping.
มาเตะมุมโดมงใครมงไม่รู้ฮอสโคมาที่ปาร์คกีซองเปิดมุมขึ้น
Park Ji-sung.
ไป
Park Ji-sung gets up to head it!
แรฟฟอร์ดมงอ้าว
Oh, taken with style!
4-2 ใครยิงวะแรฟฟอร์ดครับผม
Two to the good!
มง
They have breathing space!
ไม่รู้ว่าประตู กระโดดเมื่อกี้น่ะ
Great header, made it look easy.
ประตูออกมานะครับ ผม
It's certainly been a big mood changer.
มา ต่อครับผม โด
Now it's Morata.
โมราต้ายิงโอ้โห
Morata!
เฮ้ยอย่าบอกว่าโมราต้าตัวใหม่
What a rocket! That is special! Sumptuous finish, an absolute joy!
เออโหโหดจริงๆครับผม 3-4 เฮ้ยแรง 1,000 ทำไมมันเก่งจัง
Well, you know, thinking about that, I think they've perfected that on the training.
เลยวะ มา โด
Give them the confidence and belief to push on and look for an equaliser.
โด มาที่ฟอรัน
Now it's Forlan.
มาที่โดมันขาช่องดีจังเลยว้า
He's picked him out. It's Cristiano Ronaldo! No mistake!
4 ลูกครับผม4 เม็ดเหนาะๆครับผม มันจะมันหาช่องดีขนาดนี้
Oh, beautifully dispatched. There was no reaching that.
แทงเป็นหลุด
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things.
ฟอรันไม่รู้ ว่าแอสซิสต์กี่ ลูกแล้วเนี่ย
Just put your foot.
มา
Giggs hoists it forward.
กิ๊กครับผม
Over to the left.
มาที่ฟอรันโอ้โหโด มันอยู่
And here's Cristiano Ronaldo.
ไกลตรงนู้นเลยเฮ้ยโดดิโดดิฝั่งนู้นนะโอ้โห
And it's played forward.
โดอุตส่าห์ส่งบอลให้มาแย่งได้ครับผมขอ ยิงเลยแล้วกันครับผมยิงไปไหนก็ไม่รู้ครับผม
Going for goal! And that would have won it.
มาโดอีกครั้งโด
Forlan. Cristiano Ronaldo.
fake shot หนึ่งเช็คฟอ fake shot
Now it's Cristiano Ronaldo.
โอ้ไม่ได้ครับผม มาครับผมเตะมุมครับผม
Beckham with the opportunity to showcase his dead ball craft.
เอาให้โดมาปั่น มา ลองโดปั่นจะได้ไหมครับผม
Ronaldo goes short.
และฟอร์ดครับผม แทงให้โดมา
And it's Cristiano Ronaldo.
โด ขอปั่นปั่นปั่นยังไงโอ้โห
Big chance! And the whistle's gone, presumably for offside.
โดนฟอรัน ครับผมล้ำหน้าครับผม มีลุ้นนะครับลูกเมื่อกี้ครับผมเขาไม่ติดฟอรันนะครับ
But he's given the answers.
มา โดอีกหนึ่งครั้ง
Well, they could break here.
นะแทงแล้วโดโดโอ้โหทำไมมัน หาช่องดีขนาดนี้
Ball through needs to be good here.
หัก
He's has a goal!
แข็งแกร่งโอ้โห
Oh, he's managed to get it all wrong.
หักออกขวาเยอะ เกินไปครับผม
Well, there are a few pockets, and that's it.
โอเคครับหมด
What a match, what a comeback.
เวลาแล้วครับผม 5-3 นะครับ
That is how to respond to adversity.
ผมโดกดไป 4 เม็ดครับผมโหดจัดๆ
Truly deserving winners.
ครับผม
So what do you take away from it all, Jim?
ใครได้นี่ถือว่า โชคดีนะครับ
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
โดล่างนี้นะครับ ผม ล่าง กองหน้านะครับ goal poacher นะ ครับผม ฝั่งนี้ก็ โอซิมเฮงครับผม
For me, they were persistent and ruthless.
8.5 ครับผม MVP ไปเลยดิ
So that's it for today. Thank you, Jim.
4 เม็ดหนอกๆครับผมนี่ครับ
And good afternoon all.
มาครับ โรนัลโดครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม